คนมันโง่นะครับ ไปไหว้พญานาคที่ลุงพลสร้างอะไรเนี่ยนะครับโอ้ยตอนนั้นมีอินฟูมีอะไรผมก็ยังเล่น TikTok เล่นไอ้ YouTube อะไรกับเขาไม่เป็นนะครับคนมันโง่นะครับ เอาเงินไปให้เขาเองจะไปยึดทรัพย์อะไรล่ะ นะครับ ถึงขนาดเอาลุงพลมาร้องเพลงมาแสดงหนังก็กูก็ไอ้เหี้ยเอ้ย นะครับ ประเทศไทยมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับ <laughs> จริงๆครับโอ้โหลุงพลนี่อย่างกับดาราเลยนะครับ ลุงพลหล่อบอกลุงพลหล่อ มี FC มา อยู่กับผมเนี่ยไปอยู่กับลุงพลมา4 ปีผมถามว่าอ้าวแล้วไปอยู่ยังไงกับลุงพลนะเจ้าออสผมเนี่ยที่เฝ้าสวนองุ่นอยู่นะเขาบอกว่าลุงพลหล่อ นะครับ โอ้โหก็แล้วแต่คนครับต่างคนต่างคิดนะครับบางคนเนี่ย แต่ว่า คดีมันจบแล้วศาลอุทธรณ์พิพากษาแล้วนะครับ ผมก็บอกว่า ขอให้ แม่เด็กเนี่ยไปคัดค้านการประกันตัว คัดค้านการประกันตัวนะครับ เพื่อให้มันเข้าไปอยู่ในคุกซะเถอะนะครับให้เข้าไปอยู่ในคุกไปรับบาปรับกรรมในคุกซะเถอะนะครับ ใช่ ดีมันไม่บอกว่าฮุนเซนหล่อ นะครับ คนเวลามันรักมันหลงนี่มันตามมืดตามมัวไปหมดนะครับมาเนี่ยนะครับ ก็ไม่เป็นไรมันต่างคนต่างคิดนะครับมาเนี่ย ไอ้ส่วนใหญ่ ไอ้บักพลเนี่ยไม่เรียกลุงพลเว้ยมึงก็อ่อนกว่ากูเรียกไอ้บักพลดีกว่านะ ไอ้บักพลนี่นะ ทนายความมันต้องยุ อยู่แล้วว่าต้องฎีกาครับมันมีช่องทางรอดศาลตัดสินไม่ถูกต้องเพราะว่ามึงไปเสียเงินให้ทนายความอีกนะครับทนายความก็เรียกแพงๆหน่อยนะครับเขียนฎีกาให้ก็กดอีกสัก1 ล้านหรือ500,000ก็ได้นะครับแม่นจะได้หมดเงินไปจนแบบเดิมนะครับไปจนแบบเดิมนะครับ โอ้ยตอนนั้นลุงพลดังมากนะ ลุงพลดังมาก โอ้โห มันต้อง200 กว่าล้านวิวอะดังมากอะ ดังมากนะครับ ผมไม่อยากไปเรียกบักพลนะคุณเรียกลุงพลผมก็ลุงพลนะลุงพลก็ลุงพลนะครับบักบางทีมันก็เหมือนกับผมเป็นคนมีเชื้อสายจีนใครมาเรียกผมเจ๊กนี่ก็ ไม่ได้นะครับ ผมจะเรียกแรงงานชาวกัมพูชาผมก็เรียกแรงงานชาวกัมพูชา ยกเว้นผมตั้งใจจะ ด่ามันนะครับ คือผมไม่อยากเรียกชาวกัมพูชาว่าเขมรยกเว้นไอ้ฮุนเซนฮุนมะเน็ตเนี่ยผมเรียกไอ้เขมรเลวนี่นะครับ เพราะผมตั้งใจด่ามันนะครับ โอ้ไปเรียกมันนายพลก็ไม่ได้ที่จริงเนี่ยชาวบ้านเขาก็ถ้าเป็นผู้หญิงเรียกนางหรือนางสาวนางหรือนางสาวนะครับ ผู้ชายเขาเรียกนายนะครับแต่ไอ้เฮียนี่มันชื่อพล ก็จะไปเรียกนายพลแล้วคนคิดว่าแม่มันยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับ <laughs> มันยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับ แล้วก็ นี่นะ อีกเรื่องก่อนจะจบวันนี้นะครับ สมาคมสภาทนายความขอบคุณสภาทนายความนะครับสภาทนายความเห็นว่าจะยื่นฟ้อง ฮุนเซนฮุนมะเน็ตเป็นอาชญากรสงครามที่ศาลโลกนะครับ ในฐานะ สภาทนายความแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ ท่านนายกสภาทนายความเนี่ยนะครับ และคุณสุนทรเนี่ยที่เป็นกตล.กับผมเนี่ยเป็นเลขาเนี่ยนะครับ จะยื่นเรื่องฟ้อง ฮุนเซนนะครับ แต่ว่าการจะครบองค์ประกอบในการยื่นฟ้องเนี่ยมันต้องให้ประเทศไทยโดยรัฐบาลไทยเนี่ย น่าจะร้องขอไปก่อนร้องขอ ให้มีการยื่นฟ้องนะครับแล้วทางสภาทนายความเขาจะไม่คิดเงินเลยเขาจะทำให้ฟรีๆเลยนะครับเก็บพยานหลักฐานยื่นฟ้องฮุนเซนต่อศาลโลกนะครับศาลอาชญากรระหว่างประเทศอาชญากรรมระหว่างประเทศนี่นะครับเราไม่ได้เป็นภาคีเครือข่ายไง กัมพูชาไม่ได้เป็นภาคีเครือข่ายแต่เราในฐานะเป็นประเทศที่ถูกรังแกประชาชนเราถูก มันโจมตีเข่นฆ่าเราก็ไปบอกว่ามาร้องเรื่องนี้นะครับ เป็นผลไม่เป็นผลอย่างน้อยให้ทั่วโลกเขาประนามฮุนเซนประนามกัมพูชานะครับ อ๋อใช่ผมอย่าด่าเยอะเดี๋ยวช่องจะบินนะครับเหลือช่องเดียวแล้วครับช่องอื่นผมไม่มีนะครับ ช่องฟ้าผมไม่มีนะครับช่องดำผมก็เหลือแต่ช่องสำรอง ช่องสำรองไอ้มือปราบขุนดงหนึ่งที่ลูกน้องเขาเอาไปตัดไปต่อให้อะไรให้เนี่ยนะครับ ฟ้องทั้งฮุนเซนและฮุนมาเน็ตอยู่แล้วครับเพราะฮุนมาเน็ตเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับแล้วฮุนเซนเนี่ยเขาบอกเขารับสารภาพเองว่าเขาเป็นคนบัญชาการรบและเขาไปขออำนาจกษัตริย์มาแล้วในการสั่งการในการรบนะครับมันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ผมว่าเหตุต่อไปที่จะเกิดขึ้นคือทหารเราเนี่ยจะจัดชุดซุ่มโป่ง เวลาทหารเขมรลอบเข้ามาวางกับระเบิดเนี่ยนะครับ เราจะใช้ปืนเก็บเสียงเนี่ยพับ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 ยิงต่ำนะครับให้ขาแม่นหัก แล้วก็จับกุมตัวเขาไว้ นะครับ จับกุมตัวไว้พร้อมกับระเบิดของกลางนะครับ ได้ตัวผู้ต้องหาคราวนี้มึงปฏิเสธไม่ได้แหละ แต่ผมว่ามันก็ปฏิเสธอีกครับมันบอกมันไม่ได้สั่งเลยมันห้ามเลย มันห้ามเลยนะครับ ไอ้ทหารนี่แอบมาทำเองหรือไม่นั่นแม่มันบอกไม่ใช่ทหารมันอีก ไปเช็ครายชื่อไม่ใช่ทหารมันมันเป็นทหารบ้านนะครับ อ๋อผมไม่รู้ลุงพลได้ประกันตัวชั้นอุทธรณ์หรือเปล่านะครับ ที่จริงศาลท่านไม่น่าให้ประกันละครับ ขออนุญาตนะครับ ศาลท่านไม่ต้องให้ประกันละครับ คือศาลชั้นต้นตัดสินไปแล้วจำคุก20 ปี นะครับ ศาลอุทธรณ์ตัดสินเพิ่มเป็น25 ปี แถมข้อหาจากประมาทเป็นฆ่าโดยเจตนาและไตร่ตรองเล็งเห็นผล ไม่ต้องให้ประกันครับกลับเอาเก็บมันไว้ในคุกเลยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมันหนีล่ะ เกิดสมมติว่าลุงพลหลบหนีล่ะ นะครับ ถ้าลุงพลหลบหนีล่ะ มันก็จะทำให้ท่านที่สั่งให้ประกันตัวนี้บกพร่อง นะครับ